สวัสดีค่ะ Poliploi Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาเกล้าผมโดยการใช้ Hair stick นะคะ หรือว่าปิ่นปักผม โดยวันนี้พลอยจะเกล้าให้ดูทั้งหมด 3 แบบนะคะ เป็นทรงที่ดูไม่ตั้งใจแต่ว่าตั้งใจนะคะ การเกล้าให้ผมดูพองๆนะคะ จะทำให้ลำคอของสาวๆเนี่ยดูระหงขึ้นด้วยนะคะ ก็ไปดูทรงที่ 1 กันเลยค่ะทรงที่1นะคะ ทรงนี้จะให้ feel เป็นสาว Japanese นิดนึง เพราะว่าเขาจะมีความ twist ผมมาไว้ข้างๆ แล้วก็ทิ้งปลายผมออกมาค่อนข้างเยอะเนาะ เราก็รวบไปเหมือนเวลาเราจะมัดผมเลยค่ะ แล้วเราก็ twist ผมขึ้นไป1ที จากนั้นนะคะเราก็เสียบปิ่นไปข้างๆ พลอยเสียบจากข้างขวานะคะ เพราะว่าพลอยถนัดขวา ใช้ปลายปิ่นเกี่ยวปลายผมที่เหลือนะคะ แล้ว twist กลับมาแบบนี้ twist ไปข้างๆ ทิ้งปลายผมออกมาเยอะหน่อยแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครดูไม่ทันเนี่ย เรามาดูเวอร์ชัน slow กันอีกทีหนึ่งค่ะ เราจะรวบผมขึ้นไปนะคะ แล้วก็ twist ผม1ที เสียบปิ่นเข้าไปข้างๆนะคะ ใช้ปลายปิ่นเนี่ยเกี่ยวปลายผมที่เหลือ twist กลับมาแล้วก็เสียบกลับเข้ามาในผมตรงๆแบบนี้เลยค่ะ
Your breath on my neck, send shivers down my spine. And you know that if I want it, I get it. So I'ma make you mine. We've been drinking all night, and I can't feel a thing but you. So
ทรงต่อมานะคะ ทรงที่2เนี่ยพลอยจะถักเปียเลย ทรงเนี้ยพลอยว่ามันให้ feel เกาหลีนิดๆนะ somehow ไม่รู้ว่ามันให้ feel แบบ Korea เบาๆ เราก็ถักลงมาให้สุดปลายผมเลยก็ได้ค่ะ ใครผมยาวเท่าไหร่ก็ถักลงมาเลยนะ แล้วก็ทรงนี้เนี่ยเราไม่ต้อง twist ผมขึ้นนะคะ เราพับเปียขึ้นมาตรงๆเลย แล้วเราก็หักม้วนปลายผมที่มันเกินออกมาค่ะ ที่เราไม่ได้ถักเนี่ยมาเก็บไว้ข้างๆโดยการที่เราจะต้องหักปลายผมลงมาให้ตรงข้ามกับฝั่งที่เราจะเสียบปิ่นปักผม ทรงนี้เนี่ยจะค่อนข้างเก็บปลายผมได้เยอะกว่าทรงที่แล้วนะ ผมที่ได้จะมีความแบบดูเกาหลีเบาๆยังไงไม่รู้อะสวยดีนะคะ อันนี้ก็คือจะไม่ได้แบบเอียงม้วนไปข้างๆเนาะ จะมีความแบบว่าเก็บขึ้นไปตรงๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมีความพองๆออกมานิดนึงนะ ดูน่ารักนะคะ
You wanna flip me upside down, know me inside out, know me. You wanna flip me upside down, know me inside.
ทรงสุดท้ายเป็นทรงที่ทำง่ายนะคะ ทรงนี้จะให้ความแกลมมาก มันจะมีความแบบ เป็นสาวติสมีคลาสอะเราจะรวบผมขึ้นมานะคะ แล้วก็ twist ผม2ที อันนี้ม้วนแน่นๆเลยนะ ม้วนแน่นๆ2ที แล้วก็จับไว้แน่นๆแบบนี้นะคะ เสียบปิ่นจากทางข้างขวาเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ใช้ปลายปิ่นตวัดปลายผมที่เหลือ แล้วก็เก็บเข้ามาแบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้มันจะมีความแบบดูเจ้าหญิงยังไงบอกไม่ถูกอะดูเป็นติดๆแต่ว่าสวยมีความแบบเป็นทรงที่ดูไม่ตั้งใจ แต่ว่าตั้งใจ แต่ทำออกมาแล้วมันดูสวยกำลังดีมากๆ ทรงนี้คือแนะนำนะ เป็นทรงที่ทำไม่ยากนะ twist แน่นๆ2ที แล้วก็ตวัดปลายปิ่นนิดเดียวเสียบกลับเข้ามาก็สวยแล้วนะคะ
We've been drinking all night, and I can't feel a thing but you. So put your hands
ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้พลอยด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
You wanna know me inside, inside out. I got demons too.